ที่ดินบรรยากาศธรรมชาติล้อมรอบ ติดถนนเส้น 3052 เดินทางสะดวก ใกล้ Toscana Valley ทำเลศักยภาพ โอบล้อมด้วยภูเขาและต้นไม้ใหญ่ พื้นที่สวยใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ที่ดินติดถนน มีไฟฟ้าพร้อมใช้ ทำเลดี ตำบลหมูสีเขาใหญ่ รายล้อมด้วยสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น Toscana Valley วันเดอล่าเขาใหญ่ฟาร์ม แกรนด์มเนสเขาใหญ่ ลีลาแคมป์ คลับลาโก เลอเซเน่วิลล่ารีสอร์ท ใกล้ปั๊มปตท.และเซเว่นอีเลฟเว่นเพียงไม่กี่นาที เนื้อที่โดยรวม 19 ไร่ สูงจากระดับน้ำทะเล 407 เมตร แปลงนี้เหมาะทั้งสร้างบ้านพักตากอากาศ หรือทำธุรกิจพูลวิลล่าในโซนยอดนิยมของตำบลหมูสี รับวิวภูเขาพาโนรามาเต็มสายตา รายล้อมด้วยบ้านพักตากอากาศ โรงแรมระดับ 5 ดาว และโครงการพูลวิลล่าสุดหรูสุดไพรเวท ท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ได้ตลอดทั้งปี ลงทุนแปลงนี้คุ้มค่าทั้งวิว ทั้งทำเล และอนาคตในการเติบโตของพื้นที่ สนใจติดต่อเราได้ที่ NANA Khao Yai ได้เลยค่ะ
NANA Khao Yai บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร ยกระดับทุกความต้องการด้วยมาตรฐานอย่างมืออาชีพ รวมทุกบริการครบ จบในที่เดียว ทั้งรับซื้อและขายที่ดิน จัดหา รับฝากขาย พัฒนาโครงการ หรือให้เราช่วยบริหารโครงการ รวมไปถึงงานออกแบบ ก่อสร้าง รีโนเวทบ้าน งานเครื่องจักร จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง พร้อมทีม production วางแผนการตลาด ด้วยทีมงานระดับ professional ที่พร้อมจะช่วยคุณแก้ปัญหาสู่โอกาส เปลี่ยนที่ดินธรรมดาให้มีมูลค่าสูงขึ้น จับมือเป็นพันธมิตร ให้เราร่วมคิดและลงทุนไปด้วยกัน แค่คุณเชื่อใจ เราก็พร้อมดูแลให้ทุกขั้นตอน อาณาจักรอสังหาริมทรัพย์เขาใหญ่ ศูนย์รวมบ้านและที่ดินมากกว่า 10,000 รายการ www.nanakhaoyai.com